สวัสดีพี่ๆแม่ๆและคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอขวัญเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆคะก็ขวัญยังอยู่ที่เดิมนะคะ อยู่ที่เมืองทองธานีเหมือนเดิมนะคะ ก็มาหาขวัญได้นะคะ เสาร์ที่ ยี่เสาร์ที่สามสิบเจ็ดนะคะพี่ๆคะค่ะ วันนี้ก็จะมีผ้าไหมนะคะ มานำเสนอให้พี่ๆแนะนำพี่ๆเหมือนเดิมนะคะขวัญพูดเบาไปหรือเปล่า ได้ยินเนาะได้ยิน <laughs> พูดเองเออเอง จ้ามันมาชมเป็นพื้นแรกนะคะ คุณลูกค้าจ๋าขวัญแนะนำไม่เยอะนะคะผืนนี้ขวัญจะแนะนำนะคะ เป็นลายประตูวังนะคะพี่ๆค่ะ เป็นลายประตูวังนะคะ ออกเป็นโทนสีเขียวนะคะเขียวเขียว เขียวค่ะเขียว เขียวนะคะ เขียวประมาณนี้นะคะ พี่ๆค่ะสวยงามนะคะ สวยงามมากมายนะคะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองผ้าเนื้อสวยนะคะ ขวัญนำเสนอนะคะนำเสนอในราคาที่พี่ๆนะคะแม่ๆนะคะ จับต้องได้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทราคาคงที่นะคะ ราคาที่สวยนะคะคุณลูกค้าจ๋า สวยงามนะคะ สวยงามมากมายนะคะ บรรยายไม่ถูกเลยจ้าฝากพี่ๆนะคะ วันนี้ขวัญหยิบยกมานะคะมางานไหมสวยๆนะคะ เนื้อที่ก็จะแคบนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะ สวยงามมากนะคะ จ้ะ มาชมต่อนะคะคุณลูกค้ามาชมต่อนะจ๊ะ ผ่านไปแล้วนะคะผืนนี้เป็นผืนที่หนึ่งนะคะ มาชมผืนที่สองนะคะคุณลูกค้า มาชมผืนที่สองนะคะ ผืนที่สองนะคะคุณลูกค้า ผืนที่สองนะจ๊ะขวัญแนะนำนะคะ เป็นลายนางงามนะคะคุณลูกค้าจ๋านางงามนะคะออกเป็นโทนสีน้ำเงินนะคะ สีนี้ น้อยมากนะคะคุณลูกค้าจ๋ามีมาน้อยมากนะคะ นานๆจะได้มาสักครั้งนะคะ ขนาดผ้านะคะคุณหนึ่งคูณสองนะคะคุณลูกค้า จ้ะฝากพี่ๆนะคะฝากแม่ๆนะคะขวัญ นำเสนอนะคะในราคาเบาๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสนใจก็สอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะคะพี่ๆค่ะ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก ค่ะ จ้าผืนนี้เป็นผืนที่สองนะคะ แนะนำไม่เยอะนะคะขวัญทำแบบ สั้นๆนะคะรวดเร็วนะคะ มาชมต่อนะคะมาชมต่อจ้า มาชมผืนที่สองไอ้สามนะคะ ผืนที่สามนะคะผืนนี้นะคะคุณลูกค้า ผืนนี้นะคะ ผืนนี้จะเป็นลายสับปะรดนะคะคุณ จะเป็นลายสับปะรดนะคะ สวยงามนะจ๊ะเขาบอก ลายประมาณนี้นะคะ ก็สอบถามขวัญมาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า นะคะ สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะจ๊ะขวัญฝากพี่ๆนะคะแม่ๆทุกผืนนะคะจ้าผืนนี้เป็นผืนที่ เป็นผืนที่ ที่สามนะคะ เป็นผืนที่สาม สวยงามมากมายนะคะ บรรยายไม่ถูกนะคะอยากให้ชมนะคะ ลายประมาณนี้นะคะ ชมชัดๆนะคะคุณค่ะ สีก็จะออกเป็นสี <laughs> สีสเดย์ จะออกเป็น ออกเขียวๆนะคะ เขียวๆนะคะคุณลูกค้า สะท้อนสะท้อนหน่อยนะคะคุณลูกค้าจ๋าแต่ผ้าผืนจริงสวยนะคะผืนจริงสวยมากนะคะคุณลูกค้า ผืนจริงสวยงามนะคะ สวยงามมากมายนะคะ บรรยายไม่ถูกเลยจ้า ประมาณนี้นะคะ มาชมผืนที่สี่นะคะ ผืนที่สี่นะคะ มาชมผืนที่สี่นะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนที่สี่นะคะ ขวัญแนะนำเป็นลายเต่างับนะคะ เป็นลายที่เป็นมงคลนะคะคุณลูกค้าเป็นมงคลนะคะ เป็นลายเต่างับนะคะ เต่าก็แปลว่าเนอะนะคะคุณลูกค้า นี่สวยงามมากนะคะ ผืนจริงสวยนะคะเขาบอก สอบถามขวัญมาได้นะคะ เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ห้านะจ๊ะสอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกขวัญนำเสนอนะคะ ในราคาเบาๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท หยิบไม่เยอะนะคะวันนี้ ผืนนี้นะคะเป็น ผืนที่ สองเอ้ย เป็นผืนที่สามเอ้ยไม่ใช่ เป็นผืนที่สี่นะคะ เป็นผืนที่สี่ ยังไงเนาะ เป็นไงเนาะ ก็ช่วงนี้เงียบนะคะคุณลูกค้าจ๋าลูกค้าไม่ค่อยเดินนะคะ ก็ขวัญก็มีเวลาว่างนะคะ ให้ชมทุกวันเลย ผืนนี้นะคะเป็นผืนที่ สี่ค่ะ เป็นผืนที่สี่ จะไปชมผืนที่ห้านะคะ มาชมผืนที่ห้า ผืนที่ห้านะคะขวัญนำเสนอนะคะ เป็นลายดำทองนะคะดำทองก็สวยมาก สวยสะดุด สวยที่สุดนะคะคุณลูกค้า สวยงามมากมายนะคะ บรรยายไม่ถูกกันเลยนะจ๊ะขอบอกเลย ผู้ขวัญลืมกลางเตางับให้ดูให้สวยไม่ได้กลางแต่แต่ก็สวยนะคะ ในผืนนี้นะคะจะเป็นลายดำทองนะคะ ขนาดผ้านะคะหนึ่งคูณสองนะคะขอบอกทุกผืนนะจ๊ะทุกผืนย้อนหลังเลยทุกผืนหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท งานจะเป็นงานดำทองนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้เป็นลายเชิงสไลด์ดำทองที่สวยนะคะขอบอกเลย ว่าสวยนะคะสวยงามทุกผืนนะคะสวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกเลย จากพื้นพื้นนี้เป็นผืนที่ห้านะคะมาชมผืนสุดท้ายนะคะเป็นผืนที่หกนะคะคุณลูกค้า มาชมผืนที่หกนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้นะขวัญจะแนะนำนะคะเป็นลายโบราณนะคะ เป็นลายโบราณนะคะเป็นงานทอมือ โบราณทอมือนะคะคุณลูกค้าจ๋าเขาเรียกลายดอกกระแยงคุณลูกค้าเคยเห็นดอกกระแยงไหมคะดอกกระแยงก็จะออกเป็นดอกสี ม่วงนะคะคุณลูกค้าจ๋านี้จะเป็นลายประมาณนี้เลย ดอกกระแยงที่สวยนะคะ นุ่งก็สวยนะคะคุณลูกค้าจ๋าตัดชุดก็สวยนะคะออกเป็นโทนสีม่วงนะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นจะเป็นหยดเป็นสายฝนนะคะเล็กๆเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมคะเป็นสีขาวๆเป็น เป็นสายฝนนะคะเป็นเนี่ยอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้าอย่างนี้เลยนะคะเขาสวยงามมากนะคะตัดเสื้อก็สวยตัดชุดก็สวยนะคะ เป็นโทนสีม่วงสวยนุ่งก็สวยนะคะแม่ๆแถวที่บ้านขวัญนะคะแถวบ้านขวัญนะคะเขาชอบนุ่งนะคะชอบเอาไปนุ่งนะคะจะเป็นลายดอกกระเยงนะคะนุ่งสวยมากนะคะนี่ประมาณนี้นะคะ ผืนนี้นะคะขวัญนำเสนอนะคะหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆคะหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นงานใหม่เททอมือทุกผืนนะคะผืนสุดท้ายขวัญแนะนำนะคะเป็นงานโบราณนะคะเป็นงานโบราณ ลายดอกกระเยงนะคะพี่ๆคะลายดอกกระเยงที่สวยราคาเบาๆหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะสอบถามมาได้นะจ๊ะเบอร์โทรศูนย์เก้าห้านะคะสองเก้าสามเก้าสามสองหกนะคะขวัญฝากพี่ๆนะคะฝากพี่ๆฝากแม่ๆนะคะทุกผืนที่หยิบยกมานะคะในวันนี้นะคะหยิบไม่เยอะทั้งหมดหกผืนนะคะ ในนี้มีอยู่สี่เมตรนะคะสี่เมตรตัดออกได้ ขวัญตัดขาย สองเมตรนะคะ ตัดขายชุด ครั้งละไม่ใช่ชุดเป็นเป็นผืนนะคะเป็นผืน ก็ผืนหนึ่งก็มีสองเมตรแต่นี่มีอยู่สี่เมตรนะคะ จ้ะก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะขวัญก็กินข้าวเยอะนะคะ <laughs> อวบอิ่ม จ้าวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ